สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่านแอนด์TVกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดห้องลับแมพ Livetopia นะคะ ซึ่งมาเป็นบ้านใหม่เนาะอ่าก็คือวันนี้เราก็พาเพื่อนมาเยอะนะคะอ่าโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้ด้วยนะคะ และใครที่เพิ่งเริ่มมาดูช่องเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ โอเคค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากถามคำถามเกี่ยวกับตัวป่านเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเลยนะคะ อยากถามอะไรก็ถามมาเลยนะ เพราะว่าป่านจะเปิด คิว แอนด์ เอ นะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ เป็นต้นไปเลยนะคะ ก็คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนต้องคอมเมนต์คลิปนี้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยจ้า โอเคทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ ไปเลยเข้าบ้านไปเลย นี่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 เข้ามาเลยนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องมาเรียงภาพนะคะ ป่านก็ได้เรียงแล้ว ปกติเราจะต้องมาเรียงภาพแบบนี้ เราเรียงนะคะ อ่า แล้วเราก็เข้าหลุมดำตรงนี้ไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไป นี่ เราก็จะต้องไปหมุนนะคะ หมุนสีแดงตรงนู้นนะคะ โอเค ทุกคนไปดูกันเลยนะคะ หมุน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 ตรงนี้นะคะ หมุน นี่หมุนแล้วนะคะทุกคน น้องก็จะสวยประมาณนี้เลย แล้วเราก็ได้ของขวัญมาตรงนี้นะคะ ของขวัญเราก็มาเปิดของขวัญนะฮะ เปิดเลย เดี๋ยวมันกดเปิดไม่ได้ เอ๊ะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าป่านจะได้อะไร ป่านได้ศูนย์กีฬาโทเปียอีกแล้ว ทำไมมันเป็นอะไรกับศูนย์กีฬาโทเปียสักทีทุกคน ก็ใครได้อะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะว่าใครได้อะไรที่มันเรๆอ่ะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ อ่า ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะทุกคนนะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่คลิปมันสั้นเกินไปเนาะ ก็ใครที่อยากเล่นกับป่านนะคะ คราวนี้คลิปนี้ป่านจะสุ่มแอปทั้งหมดห้าคนเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อมานะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าอยากถามคำถามนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ คลิปนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายใช่